ให้เลยทอดมันกุ้งนี่ก็คือชิ้นใหญ่เต็มคำนะคะสะใจสุดๆ กุ้งมันแก้ว อันนี้เผามาหัวเป็นแก้วกินแล้วเหมือนขึ้นสวรรค์ที่สำคัญขาดไปไม่ได้ค่ะ
และ
กุ้งแม่น้ำเผา อันนี้คือต้องให้เลยตัวใหญ่เท่าแขนนะคะ มันหัวนี่คือเยิ้มราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคลุกกับข้าวนะดิฉันบอกเลย the best the best จริงๆมีอีกหลายเมนูนะคะ
และ
ที่ฉันยังไม่ได้ลองเนี่ยแต่รับรองว่าที่นี่เนี่ยคือถูกปากคุณผู้ชมทุกคนแน่นอนเพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยของเขาสดจริงๆ แล้วก็นำเข้ามาจากฟาร์มแบบว่าส่งตรงถึงหน้าร้านอย่างที่พูดไป ใครอยู่แถวอยุธยานะคะ หรือว่าอยู่ในจังหวัดอยุธยาก็สามารถสั่งไปได้ไปส่งฟรีค่ะคุณผู้ชม ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะตั้งแต่เวลา8โมงถึง2ทุ่มชาวอยุธยาส่งได้ไม่เสียค่าส่งนะคะส่วนชาวกรุงเทพหรือละแวกใกล้เคียง ถ้าเกิดแบบว่าสู้ค่าส่งนะเขาก็ส่งไปให้ถึงหน้าบ้านได้เหมือนกันจะกินซีฟู้ดทั้งทีก็ต้องกินแบบว่าสดๆแบบนี้คุณผู้ชมมันถึงจะสะใจนะคะน้ำจงน้ำจิ้มของเขาไม่ต้องพูดถึงเด็ดสระตีปักพิกัดไว้ให้นะคะ
ค่ะ ปี
ฟาร์มกุ้งทองซีฟู้ดอย่าลืมตามไปจัดกันแล้วเป็นยังไงมารีวิวคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ